สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับตอนนี้ยังยืนกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับในงานสัมมนาใหญ่ 2555 อนาคตทีวีดาวเทียมของ PSI ของเรานี่เองนะฮะและตอนนี้ครับพร้อมแล้วครับในช่วงบ่ายอีก 5 ร้านค้าผู้กล้าของเรานะฮะหลังจากที่ไปรวบรวมมาได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็ยืนหล่อยืนสวยกันอยู่ตรงนี้นั่นเองสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาเล่นเกมกัน เราจะได้เล่นเกมอะไรเราไม่สามารถเลือกได้เราเลือกได้แค่หมวกที่เราจะเลือกนะฮะข้างหลังนี้นะฮะคือเกมของทุกท่านนะครับ ถ้าอันนี้ เชื่อว่าตกลงกันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็รบกวนตีกันข้างหลังนู้นนะครับผมแล้วก็ออกมายืนประจำตำแหน่งที่ตัวเองเลือกซึ่งถ้าพร้อมแล้วไปยืนประจำเลยฮะอ้อมไปข้างหลังครับผมอ้อมไปข้างหลังครับ แล้วไปยืนข้างหลังหมวกที่ตัวเองเลือกนะครับผมเดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วเปิดพร้อมกันนะฮะเราจะได้ทราบชะตากรรมของเราแล้วละฮะว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างและตอนนี้นะฮะเมื่อกี้ในฐานะที่ Lady First ให้ผู้หญิงเลือกก่อนLady First เช่นกันผู้หญิงเล่นก่อนเรียงจากนี่ไปนี่เลยนะจ๊ะเรียงจากนี่ไปนี่เลยนะครับโอเคนะครับจับหมวกครับผม1 2 3เปิดครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะกงล้อแห่งชะตากรรมก็เริ่มทำงานแล้วนะฮะและเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเกมเงาะเกมแรกจะเป็นอย่างไรกับฝีมือของผู้เข้าแข่งขันที่เป็นสุภาพสตรีท่านเดียวในครั้งนี้นะครับมีกล่องรางวัลให้อยู่ตรงนี้ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ากล่องที่เรียงอยู่นี่คืออะไรกล่องที่เรียงอยู่นี่คือกล่องรางวัลนะฮะมีทั้งหมด10กล่องโชคชัดร้อยคือจานโอเคชุดเดียวฮะธรรมดามีอยู่7กล่องแต่อีก3กล่องคือโชคชัดหมื่นจาน1ชุดเสื้ออีก10ตัว โชคชัดแสนจาน2ชุดเสื้ออีก20และโชคชัดล้านจาน3ชุดกับเสื้ออีก30ตัวมูลค่า 5,000 กว่าบาทนะครับฉะนั้นแล้วทุกท่านเชิญเลือกรางวัลของตัวเองด้วยนะครับฉะนั้นวิธีเลือกมาทางนี้ครับผมมาทางนี้ครับผม ถ้าเราเคยไปงานบวชเราจะได้เห็นวิธีการแย่งตังหน้ากันนะครับผม เคยให้ผู้หญิงเลือกก่อนแล้วเคยให้เด็กเลือกก่อนแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน ฉะนั้นตอนนี้ไปเลือกพร้อมๆกันเลยนับ1 2 3นะฮะรอสัญญาณนะครับ1 2 3ไปก่อนเลยฮะไปก่อนเลยฮะโอ้เป็นการนั่น คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคในเทปนี้นะฮะไม่น่าเชื่อฮะปาฏิหาริย์มีจริงนะฮะตอนนี้เพื่อนช่าง PSI ภาคอีสานของเรากลับมาแล้วนะฮะไม่ทราบว่าจะเป็นด้วยแรงอธิษฐานของรางวัลหรือเปล่านะฮะที่พี่กระแตประกาศสิทธิ์เปรี้ยงมาเลยนะครับว่าเกมที่จะเล่นต่อไปนี้ไม่ว่าใครเล่นก็ตามนะฮะโชคชัดล้านเอาไปเลยจานโอเค3ชุดและพี่เอกวิทย์ก็ได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนั้นเลยนะฮะพี่เอกวิทย์ครับ
ครับ
ได้มะขาม
ครับ
ชอบกินมะขามไหม ชอบนะ การเล่นต่อด้วยไหมฮะธรรมดาเราเอา3ให้เหลือ2ไหม ต่อไหม <laughs> เอาให้ด้วยนะ ให้ด้วยนะขออะไรให้หมดตอนนี้นะฮะพี่เอกวิทย์ครับเกมนี้มีชื่อเกมว่ามิดไซมะขาม พี่เอกวิทย์เพียงแค่กินมะขามนะฮะกินให้เกลี้ยงนะฮะและเอาเฉพาะเม็ดไม่เอาตรงมีเปลือกนะครับเพราะถ้ามีเปลือกมันจะไม่เด้งถ้าอย่างนั้นถือว่าฟาวนะฮะต้องเอาเฉพาะเม็ดนะฮะแล้วพี่เอกวิทย์ก็พ่นมาฮะพ่นมานะครับให้เข้าจุดนี้ ให้เข้าเส้นดำนี้นะฮะแต่ห้ามเลยเส้นนี้ น้ำหนักและทิศทางต้องได้จริงๆผมให้กว้างขนาดนี้เลยนะฮะให้กว้างขนาดนี้แล้วถ้าเกินช่องแดงนี้ไปถือว่าทิศทางไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นแล้วนะฮะ กี่เม็ดก็ได้มีเวลา45วินาทีถ้ากินเร็วพ่นเร็วก็ได้โอกาสเยอะ ถ้ากินช้าพ่นช้าก็ช่วยไม่ได้นะฮะ45วินาทีจริงๆแล้วเอา3เม็ดพี่กระแตบอกว่าขออะไรให้หมดเหลือ2เม็ด ถ้า2เม็ดเข้านะฮะจานโอเค3ชุดเป็นของพี่ทันทีเลยแต่ถ้าไม่เข้าจาน10ชุดเอาไปเลยพร้อมบิน
ได้
ฮะ
เม็ดละใบไปเลย
เม็ดละใบไปเลยอุดรก็ได้เปรียบสิฮะเพราะมันแค่2เม็ดเองนะฮะ2เม็ดเอา2เม็ดจาน3ชุด2เม็ดเพื่อจาน3ชุด45วินาทีพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะทุกคนครับเป็นกำลังใจพี่เอกวิทย์ด้วยนะครับผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ1 2 3ไปครับพี่ไปฮะดูเม็ดแรกฮะขอแบบเกลี้ยงๆนะฮะอย่าให้มิสไซมะขามของเราดูโอ้โหไปไกลเลยฮะถอยไปครับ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 ดูฮะดูน้ำหนักดูน้ำหนักของเขา มันเยอะไปฮะพี่มันเยอะไปฮะเพราะมันเด้งนะฮะมันเด้งนะฮะมันเด้งนะฮะ มันเด้งนะฮะดูแม่นี่ดูแม่นี่ดูแม่ โอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูแม่นี่เลยไหมได้ไหมเลยไหมโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยคุณผู้ชมดูแม่นี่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  34วินาที เม้นละไปก็ได้อีกใบแล้ว คุณผู้ชมครับ34วินาทีฮะลายแรกของโลกนะฮะที่พิชิตโชคกับเราได้ในทริปนี้นะฮะพี่เอกวิทย์ครับจากร้านอะไรครับพี่
ตองเจ็ดอำเภอนาแกครับ
ตั้งอยู่แถวไหนครับ
ตัวอำเภอเลยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากไปใช้บริการแต่ไปไม่ถูกเบอร์โทรสักนิดจ้ะ
042571070 ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับพี่เอกวิทย์ของเราด้วยนะครับและขอประกาศว่าในเกมพบอิทธิ์พิชิตโชคนี้นะฮะพี่เอกวิทย์สามารถพิชิตโชคไปได้และได้รับจานโอเค3ชุด คุณผู้ชมครับเทปหน้าจะมีการล้างตากันหรือไม่ไฟนี้ผมคิดว่าไม่จบง่ายๆแน่นอนนะก็คงตามดูต่อไปสำหรับวันนี้ผมเบียร์กวิทย์และเพื่อนจ้างเบียร์ในภาคอีสานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ช่วยหนุนหลังให้เราได้มีพลัง ให้เรามุ่งมั่นสรรสร้างสิ่งดีๆทุกอย่าง ให้กับคนดูคนไทย